สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาดูกันสูตร 2 ตัวล่างของเรานะคะ สูตรหลักหน่วยล่างยังเข้าอยู่นะคะ แต่ว่าหลักสิบล่างนั้นเขาหลุดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มแต้มอีกนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะ สูตรนี้นะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ยังเข้านะคะ แต่อันนี้เราจะมาบวกเพิ่มแต้มอีกสักสองแต้มนะคะท่านผู้ชม มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ เอ๊ตัวเลข5ยังมาอยู่เห็นไหมคะท่านผู้ชมพี่ช้างก็คิดอยู่ว่ามันยังจะมาอีกนะคะนี่เขามาออกตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมจำได้ไหมคะงวดที่แล้วอ่ะพี่ช้างไปหาซื้อตัวนี้ค่ะ เขามาออกตัวนี้นะแต่พี่ช้างก็ถูกอยู่นิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเอาตัวเก่าเนี่ยเอามาตามค่ะท่านผู้ชม อันนี้เอามาตามนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลขความฝันของพี่ช้างที่เอามาเอาไปหาซื้อของงวดที่แล้วนะคะ แต่ว่าเขามาออกงวดนี้มาตรงมาเต็มๆนะคะช้างก็ได้อยู่นิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นของงวดก่อนหน้านั้นนะจะบอกไว้ให้จะบอกไว้แต่ว่าพี่ช้างไปตามอีกเท่านั้นเองนะคะ ตามในสูตรนั้นเขาวิดไปหนึ่งแต้มนะคะท่านผู้ชม ที่นี่เรามาคำนวณกันต่อเลยนี่ อันนี้คำนวณให้ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ย้อนหลังให้ดูสักนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เอา7ค่ะ เอา7บวก3คงที่นะคะ ก็เป็น0ค่ะ0 2นะคะ บวกอีก2แต้มนะคะ อันนี้แหละค่ะที่เราจะเพิ่มแต้มนะคะ บวกอีก2แต้มก็เป็น4ค่ะ แล้วก็เอา1ตัวนี้ค่ะ1บวก1เป็น2ค่ะ บวก1อีกทีนะคะ ก็เป็น3ค่ะ3 4ค่ะอ่ะงวดนี้จะมี6ตัวนะคะท่านผู้ชม 0 3 0 4 2 3 2 4 4 3 4 4ค่ะ อันนี้แหละค่ะที่เราเอามาเพิ่มแต้มปรับปรุงกันนะคะเอา8นี้ค่ะเอามาตั้งค่ะ แล้วก็บวก3ค่ะ เป็น1เป็น3เป็น5ค่ะเอา1บวก1บวก1นะคะ ก็เป็น2ค่ะ เอา2บวก3เป็น5ค่ะ5 6ค่ะ1 5นะคะ1 6ค่ะ แล้ว3 5 3 6ค่ะ5 5ค่ะ5 6นะคะ อันนี้เข้าตัวกลับค่ะท่านผู้ชม นี่นะ ดูงวดที่ 3 นะคะท่านผู้ชม เอา 5 นี้ค่ะมาตั้งค่ะ แล้วบวก 3 นะคะ บวก 3 คงที่นะคะ ก็เป็น 8 เป็น 0 เป็น 2 ค่ะ เอา 1 มาบวก 3 เป็น 4 บวก 1 อีกทีนะคะ ก็เป็น 5 ค่ะ 5 6 ค่ะ 8 5 8 6 0 5 0 6 ค่ะ แล้ว 2 5 2 6 ค่ะ เข้าที่คู่นี้นะคะ คู่นี้นะคะ มาตัวกลับค่ะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูกันงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ ที่พี่ช้างเพิ่มแต้มหรือว่าปรับปรุงเข้าไปนะคะ หลักสิบล่างนะคะ เอา 8 นี้นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ หลักแสน หลักหมื่น หลักพันนะคะ สองตัวล่าง สองตัวล่าง สองตัวล่างนะคะท่านผู้ชม เอา 8 นี้มาตั้งค่ะ บวก 3 คงที่นะคะ ก็เป็น 1 ค่ะ บวก 2 อีกทีนะคะ ก็เป็น 3 บวก 2 อีกทีค่ะ เป็น 5 ค่ะ เอา 3 มาบวก 1 เป็น 4 บวก 0 ก็เป็น 4 ค่ะ 4 5 ค่ะ 1 4 1 5 แล้วก็ 3 4 3 5 5 4 5 5 ตัวนี้นะคะที่พี่ช้างเพิ่มแต้มเข้ามานะคะ ปรับปรุงคือปรับปรุงเพิ่มแต้มเข้ามานะคะ ท่านผู้ชมอย่าไปว่านะ เดี๋ยวจะบอก จะมาว่า เอ๊ะ งวดที่แล้วไม่เห็น อันนี้จะปรับปรุงนะคะ เพิ่มแต้มนะคะ เอา 8 นี้ค่ะ มาบวก 3 คงที่นะคะ ก็เป็น 1 ค่ะ 3 5 ค่ะ ก็ยังคล้ายๆกับตัวเก่านะคะ แล้วก็เอา 1 มาบวก 0 บวก 4 ค่ะ ก็เป็น 5 ค่ะ 5 นี้ยังจะมีอีกไหมคะท่านผู้ชม ฮะ ถ้าสมมติว่ามา 5 อีกก็จะบ้าตายละ เออ เนาะ ก็จะเป็นสูตรนี้ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สูตรนี้นะคะที่เราคำนวณเสร็จแล้วมีแค่สี่คู่นะคะ หวิดไปแต้มเดียวนะคะท่านผู้ชม พี่ช้างก็เลยเพิ่มแต้มเข้าไปอีก 2 แต้มนะคะ ก็ยังเป็นสูตรเก่านะคะ หลักหน่วยนี้ หน่วยล่างนี้ยังสูตรเก่า ตัวนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่า แต่ว่าเราเพิ่มแต้มเข้าไปเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เรามาจับคู่กัน งวดที่จะออกนี้นะคะ งวดนี้ งวดที่เราปรับปรุงเข้าไปนะคะ ส่วน 3 ตัวบนของเรานะ ก็ เอ๊ะ น่าเสียดายนะ ก็ยังมีหลักหน่วยยังเข้านะคะ เอ๊ะ ไม่ใช่ เข้าหลักสิบหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพี่ช้างก็จะเอาสูตรที่อีกสูตรไม่เข้าแล้วก็อีกสูตรเข้านะคะ อีกสูตรเข้าหลักหน่วย อีกสูตรเข้าหลักสิบนะ เราก็เอาสูตรสองสูตรนั่นนะมาจับคู่กันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ เดี๋ยวจะลงให้นะ งวดนี้ก็เนาะ เอา 15 16 ค่ะ แล้วก็ 35 36 นะคะ แล้ว 55 56 งวดนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ส่วนตัวพี่ช้างก็ถูกตามที่ของเอาไปตามกับของงวดเก่าค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะพี่ช้างไปหาซื้อไปนะคะ แต่เขาไม่ออกใช่ไหมคะ งวดที่แล้วเขาออก 50 เนาะ เขาเพิ่งมาออกงวดนี้เห็นไหมคะท่านผู้ชม เขาเพิ่งมาออกงวดนี้ แต่พี่ช้างก็ไปตามอยู่นะคะ ตามไปนะคะ ก็ได้นิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วตามเยอะอยู่แต่ไม่ถูกนะ เพิ่งมาตามได้งวดนี้ก็ได้นิดเดียวนะคะท่านผู้ชม ทีนี้ก็ แต่ว่าไอ้ที่ลอตเตอรี่เนี่ยที่พี่ช้างหาซื้อเนี่ยมันเป็นตัวเลขความฝันของพี่ช้างนะ เดี๋ยว FC จะพูดว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เอาให้เราล่ะ ทำไมไม่มีล่ะในกลุ่มในสูตรนะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่เกี่ยวกับในสูตรนะคะ มันเกี่ยวกับของตัวเองนะคะ มีแต่ตัวนี้แหละค่ะที่มันเกี่ยวกับในสูตร พี่ช้างก็ลงให้นะคะ ส่วนงวดนี้นะ อันนี้จะเป็นสูตรเก่าแล้วก็มาเพิ่มแต้มอีกนิดหนึ่งเท่านั้นเอง ตามสูตรเก่านี้หากว่าท่านใดที่ยังชอบนะคะ ก็ลองตามดูอีกทีนะคะ เขาก็เคยเข้ามาแล้วหลายงวดอยู่นะคะ ที่เราตามกัน ที่เราตามทันนะคะ ก็ตั้งแต่งวดนี้มานะคะท่านผู้ชม ส่วนงวดนี้ก็เราก็เพิ่มแต้มเข้าไปนะ ถ้าสมมติว่างวดนี้เขายังจะมี 5 หรือเปล่า ถ้าสมมติว่ามี 5 ก็เป็นบ้าละนะ เนาะ หรือว่าไม่แน่นะคะ งวดนี้ถ้าสมมุติว่าเขาจะมาค่ะ แบบนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ มองไปอย่างนี้ก่อนนะคะ ดูอย่างนี้ก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวยังจะมีอีกสูตรที่งวดที่ผ่านมานี้พี่ช้างคำนวณเสร็จแล้วไม่ได้เอาลง แต่ว่าหลักสิบที่ชนกันนั้นนะคะ เขาชนกันที่ 5 กับ 0 นะคะ หลักสิบนะคะ แต่ว่าหลักสิบนั้นเข้านะคะ พี่ช้างคำนวณดูแล้วแต่ว่าไม่ได้เอาลงให้นะคะ มีนะคะ สูตรนั้นหลักสิบนั้นเดี๋ยวพี่ช้างก็จะเอามาลงให้แล้วก็จะหาหลักหน่วยเอามาจับคู่ให้ก็แล้วกันนะคะ ส่วนสองตัวล่างนั้นนะคะ โอเคนะคะ มีประมาณนี้ค่ะ อันนี้สูตรเก่าสูตรใหม่ปรับปรุงนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวงวดที่วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ 16 16 มีนานี้นะคะท่านผู้ชม ก็อันนี้ก็สวยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ